พาท่านผู้ชมมายังโบสถ์โวโรเนต ซึ่งเป็นโบสถ์แม่ชีในยุคศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ที่ประเทศโรมาเนียครับ
And this is why people thought this is a miracle, so this is a saint. Mm. Let's keep the relics. Mm-hmm. Sometimes they even found a body intact.
ประเทศโรมาเนียเป็นต้นกำเนิดแห่งตำนานแครคิวล่าผีดูดเลือดอันเลื่องชื่อ วันนี้ออกจากเมืองยาสไปทางตะวันตกเฉียงเหนือมุ่งสู่เมืองกูราฮูมูรูลุย ซึ่งเป็นที่ตั้งของโบสถ์แม่ชีหลายแห่งที่ถูกขึ้นเป็นมรดกโลกแล้วนะครับ โดยผนังของโบสถ์วาดเล่าเรื่องเกี่ยวกับพระคริสต์ นรกกับสวรรค์ เพื่อให้คนในสมัยศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบห้า เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับคำสอนความเชื่อในพระเจ้า ความเชื่อเรื่องพระเจ้าทุกศาสนาก็จะสอนให้ คนทำความดีละเว้นความชั่วนะครับ ก็มีความเชื่อที่ว่าถ้าใครทำดี ก็จะได้ขึ้นสวรรค์ชีวิตมีความสุขนะครับ ถ้าคนไหนทำความชั่วหรือเป็นผู้ร้ายใจอำมหิตนะครับ ก็จะเหมือนกับตกนรกทั้งเป็นนะครับ คือจะได้ขึ้นสวรรค์หรือลงนรกก็อยู่ที่การกระทำของแต่ละคนนะครับ คือในยุคนั้นคนรู้หนังสือน้อยนะครับ ก็เลยใช้ภาพวาดเป็นการเล่าเรื่องแทนนะครับ หลักของการวางองค์ประกอบภาพ ด้านล่างเป็นตัวแทนของนรกนะครับ หรือคนที่ทำความชั่วนะครับ ชั้นถัดขึ้นไปก็ค่อยๆเข้าใกล้พระธรรม ชั้นบนสุดก็เหมือนสวรรค์นะครับ เป็นที่อยู่ของเทพ หรือเทวดาบ้านเรานะครับ ก็พูดถึงเทพฝรั่งนะครับ เกี่ยวกับประวัติ ก่อนจะมาเป็นเทพก็ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ โดยใช้วิธีเล่าเรื่องเป็นช่องๆ เป็นฉากๆไปนะครับ จนสุดท้าย เมื่อตายไปนะครับ ก็จะกลายเป็นเทพ ก็จะอยู่ขั้นบนสุดนะครับ ส่วนวิธีจะดูว่า คนไหนเป็นเทพ ก็จะมีรัศมีหรือว่าวงกลมอยู่ที่หัวนะครับ ก็เป็นแบบพุทธเราก็คือสำเร็จพระอรหันต์นั่นเองครับ โบสถ์ก็ทำสีได้สวยงามนะครับ แต่ว่าภายในโบสถ์เขาห้ามถ่ายรูปนะ สีบนผนังภายในโบสถ์ก็จะสีสดใหม่มากนะครับ สีที่มีราคาแพงมากในสมัยนั้นคือสีน้ำเงินนะครับ คือวิธีทำน่าจะบดจากหินนะครับ ส่วนสีแดงได้มาจากแมลงนะครับ น่าจะเป็นตัวคลั่งนะครับ ก็น่าเสียดายมากนะครับ ที่ไม่ได้ถ่ายรูปด้านในนะครับ โครงสร้างอาคารก็แปลกตาไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ก็เมื่อเขาไม่ให้ถ่ายภาพด้านในก็เอาภาพด้านนอกมาฝากท่านผู้ชมนะ คลิปนี้ใช้เวลาประมาณหกนาทีกว่านะครับ ท้ายคลิปก็จะให้ชมภาพบ้านเรือนในชนบทนะครับ ก็จะมี บ่อน้ำที่สร้างเป็นคอกขึ้นมาเหมือนกับเราดูหนังจีนนะครับ แล้วก็มีหลังคาทรงแหลมๆอยู่ด้านบน ก็เป็นภาพที่น่ารักนะครับ แล้วก็ผ่านในเมืองที่มี นกกระสานะครับ เข้ามาทำรัง ในช่วงที่ เป็นฤดูใบไม้ผลินะครับ พอถึงหน้าหนาวก็จะอพยพไปอยู่ที่อื่นนะครับ